จะลบแต่ไม่ทันบวกไปก่อน
โอ้ย
เพิ่งมาเพิ่งมา
เฮ้ย ชั่วโมงละพันนี่ก็เอาเหรอ
อ้าวหกคนเลย
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
เฮ้ยพี่พี่ลาพี่หลอดมาเว้ยเฮ้ยยี่ห้า
เว้ยเว้ยเว้ย LK เว้ย LK เว้ย
ไม่ลงเป็นโตนะลงเป็นโตนะยิงไปก่อนยิงไป
แค่มันไป
มันมันไวไปครับ คนดูร้องเต็มเลยครับ คนดูร้องเต็มเลย
มากูมา
ครับคนดูร้องเต็มเลยผมเลยต้องปิดไปก่อนครับ
ไปได้ไปได้
โชนเฟอร์เฮียเฟอร์ข้ามเหลือเฟอร์เฮียสีดำ
ยิงนวดไปเรื่อยยิงนวดไปเรื่อย
ไม่ไม่
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมลบให้ได้นะสามชั่วโมงเดี๋ยวผมลบให้เลยสามชั่วโมงใช่ปะ
คันไหนวะรถมันอ่ะ
เดี๋ยวผมลบให้ก็ได้ครับ เจตนาแล้วเจตนาดี
ไทยคานสีม่วงไทยคานสีม่วงเนี่ยของมัน
เทล่าดำเพื่อนเทล่าดำ
เฮ้ยอย่างโง่ดิจับจับมันในสัตว์จะพูดกันที่อะไรหลายคนเนี่ย
เทล่าม่วงเทล่าม่วง
ลินสีดำ
นี่ดิความความ
ลงมาเพื่อนเหนียวพอฟังแค่เหนียวไปเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเทล่าดำเนี่ยอยู่นี่
ไปเลยไปเลย
แม็กเลยแม็กเลยในในในเลเวลแม็กเลยในเลเวล
ง่าย
แม็กเลยในเลเวล
ตกตกตก
เฮ้ยไอ้ไทยคานไทยคานม่วงไอ้นี่แล้วมาหน่อยไอ้ตรงหน้าเลเวลเลยจับไทยคานม่วงมาได้พี่สองคนสองคน
นวดดินวดดิ
ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
นวดไปก่อนนวดไปก่อน
แม็กแม็กตกน้ำแม็กตกน้ำข้างข้างข้างเลเบล
ไอ้ไม้มึงไม้มึงลงออนฟุตในเลเวลเลย
มันตกแล้วมันตก
มันตกเรื่อยๆมันตกเรื่อยๆชนรถชนรถเอาชนรถเอา
ไปปืนมองกลับไปเลย
เฮ้ยแม็กตกน้ำข้างข้างเลเบลข้างเลเบลหลังเลเบลมาหน่อยดิ
ลงเซ็ตไม้ลงเซ็ตไม้ลง
มันไม่ไหวเฮีย
ลงเซ็ตไม้ลงเซ็ตไม้
ไอ้แม็กแม็กแม็ก
เทียเทียกดไม่ได้เทียมันมีนาโนตัวหนึ่งนะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
แม็กแม็ก
เดี๋ยวไม้ไม้ทำเลย
กดให้กดให้น้อง
ระวังอีบีนะระวังอีบี
อ๋อปืนนี้มันยิงจกข้างไม่แตกนี่หว่า
ใครได้ศพขึ้นหลังคาได้ปะ
ตายตายตาย
สวยตัวเทีย
กูกดให้กูกดให้ตามไป
แม็กลาเรนมันจะแตกนาโนมันจะแตกแม็กลาเรนที่ไหนอยู่
ตามเดียวตามเดียว
ยางมันแตก
ไอ้ปืนปืนยิงกลางไฟหน่อย
พี่โมพี่โมกดล็อกกดล็อกรถพี่หน่อยพี่โมพี่โมกดล็อก
ฮัลโหลใครได้ศพปีนปีนขึ้นมาบนหลังคาได้ไหม
ตีเลยเดี๋ยว
เฮ้ยผมใส่
เปลี่ยนปืนเลย
ยิงกลางไฟหน่อย
ยิงดิ
ยิงอยู่ซ้ำบอสซ้ำ
มึงเป็นควายอะไรกูถามมึงดิไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายเป็นควายอะไรไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยแก๊งกาก
อย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่น
ไอ้เฮียมันจมดินเหรอวะ
ไอ้สัตว์เหี้ยตัวเสี่ยวไอ้ควายเหี้ยแก๊งกากไอ้เอาศพมันออกมาศพออกมาถือถือศพมันถือศพมันออกมาเดี๋ยวมันชุบถือศพมาทางที่เบิกรถอ่ะถือศพมาไอ้ไก่เอาศพพี่หมูด้วย
ตาม
ไว้ก่อนค่ะ บวกไปเลย
โอ้โหโอเคครับ เป็นสี่พันเนาะนึกว่าอยากลบไง
ถ้าเราสามหมื่นอ่ะ
เฮ้ยถือศพหน่อยไกล
ไอ้เหี้ยในน้ำอ่ะเฮ้ยกูจะแคสอุ้ยไม่แคส
ศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้
กดเลยกดเลยกูไม่ไม่ยกนะ
จุ้งจุ้งจุ้งนำ
เออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูยิงให้ยิงให้
ข้อมูลแม่งหายไปไหนวะเนี่ยมันออกแล้วนี่วะ
นี่มีคนยิงกูเฮียหลังเฮียหลังรถไฟฟ้า
ไม่สนด้วยกูไม่สน
นัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
กูไม่สนด้วยสัตว์
ไม่ใช่ตรงไหนบอกนะ
หาไม่เจอแล้วอ่ะ
กูเหมาหมดกูไม่สนว่าใคร
เดี๋ยวอยู่ไหนนะ
เฮ้ยมาปืนปืนมาถือศพหน่อยไอ้นายไอ้นายถือปืนถือศพหน่อยนาย
เออ
ไอ้นายนายถือปืนมาเอศพเปลี่ยนปืนเลยอะไรง่ายหมดยังหมดยัง
ตายแล้วใช่ไหมเฮีย
ใครมีเป้าในเกมส่งให้หน่อยดิ
แตกสามมาข้างคุกมาหน่อย
เป้าหลุดเอพีเจ็ดสิบเป็นที่คอมหรือเป็นที่อะไร
มาแล้วนะ
เฮียเจออยู่วะเฮีย
ที่ไหนวะ
ไปช่วยเนี่ย
เฮ้ยคนคนอื่นไม่ต้องไปเอาเซ็ตปืนไปเอาเซ็ตปืนไป
ว่าไงเพื่อน
เล่นปืนไป
ผมเจ็ดดีพีอยู่เดี๋ยว
อย่าชน
เฮียโอ้ไข่วะเฮียโกงไปหมดเลยว่ะแม่งก็สีดำ
ไอ้เพื่อนปวดขี้
จุ้งรออยู่นะเดี๋ยวพา
พี่เทว
เอ้ยเดี๋ยวห่อกันก็ได้
นะเอ้ย
ไม่เราเอากลับโรงพยาบาลนะพี่
บ้าบ้าบ้าครับ
มีแมวแหละเออว่ามีอยู่คนเดียวแหละ
บอสสั่งเลยนะผมไปเชี่ย
กี่ศพกี่ศพ
ไม่สั่งเล่นเลย
มีมีอยู่ตรงนี้อีกสองศพนะ
ไม่ปาก
มีอยู่ตรงนี้อีกสองศพ
บอกบอสเลย
ข้างบนหลังคาหนึ่งศพนะ
ผมผมอยู่ตรงทางขึ้นทางขึ้นเบลอะ
พร้อมยังเต็มตัวห่อเลยเร็ว
ตรง อี เอ็ม พี อะ
ศพนะ
ไอ้ห่อไหมมามามาตรงนี้หน่อยเก้าเก้าบอก
ตัวเองแล้วไม่อยากห่อเลยมีคนพ่นแล้วนะพี่พี่ซับพ่นแล้วนะ
ห่อเลยห่อเลยถ้าหมดแล้วห่อเลย
ห่อเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูไม่มีห่อ
เลยห่อเลย
มาเอาตรงมาที่ประกันนี่
เพื่อนมานี้หน่อยข้าง
ระวังวางวาง อี พี ดักหลังหน้าเห็น อี พี ป่ะระวังนะ อี พี นะข้างหน้า
รถประมูลมันหลุดมามามาเลย
มีศพ
ไปหน่อยไปหน่อย
ออกหลังเลเวลนะมันวาง อี พี แล้ว
เลเวลเลเวลรถประมูลมันหลุดมามาตรงกูหน่อยพี่
อันไหน
พี่ซับเป็นบ้านนี่นี่นี่คันนี้คันนี้นี่